เรื่องการฟ้องร้องครับชาวบ้านทั้งหมู่บ้านนะครับเรียกไปพันล้านเนี่ยครับจริงๆก็ต้องถือว่าเป็นค่าซึ่งดูคล้ายๆกับจะมากแต่จริงๆแล้วชีวิตคนเรานะครับคนหนึ่งที่ที่เสียไปเนี่ย มันควรจะตีค่า สักกี่บาท นะครับ ล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหรือหมื่นล้านมันมันตีค่ายากนะครับแล้วก็เราพบว่าชาวบ้าน จำนวนมากที่เสียชีวิตไปด้วยเหตุที่น่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของสารตะกั่ว และชาวบ้านทั้งหมู่บ้านปัจจุบันนี้ก็ยังมีอาการเจ็บป่วยจากสารตะกั่วทุกคน นะครับค่าตะกั่วในเลือดที่สูง ของชาวบ้านทุกคนนะครับมาจากการทำเหมืองแร่ทั้งนั้น ค่าตะกั่วสูงเราเหล่านี้เราจะตีเป็นเงินเท่าไหร่ ครับตะกั่วเพิ่มขึ้นจากคนปกติมาสิบเท่ายี่สิบเท่านี่ครับเราเราเหล่านี้มันควรจะเป็นเงิน คนละกี่ล้านดี การที่ชาวบ้านนอนเจ็บป่วยทุกคน นะครับกลางคืนต้องมา นอนปวดท้องปวดกระดูกกันทุกคนเพราะว่าสารตะกั่วไปจับตามตามข้อข้อกระดูกต้องร้องต้องมานวดกันทุกคืนนะครับตลอดชีวิตเขา เป็นหมื่นหมื่นคืนแสนแสนคืน แต่ละคืนคุณคิดเป็นค่าเสียหายเท่าไหร่ อันนี้สติปัญญาของเขามีการวิจัยออกมาแล้วชัดชัดเจนว่าตะกั่วในเลือดที่สูงขึ้น ทำให้ ไอ คิว ของคนลดลง การที่ ไอ คิว เขาลดลงประสิทธิภาพในการทำงานเขาลดลดลง มันจะ ลดลงในแต่ละวันเนี่ยปีวันหนึ่งคุณจะค่าเสียหายเท่าไหร่ถ้าถ้าเป็นปีคุณเท่าไหร่สิบปีตลอดชีวิตเขาล่ะ เท่าไหร่นะครับซึ่งเราเหล่านี้ถ้าตีเป็นเงินแล้วผมมองว่า พันล้านสำหรับคนทั้งหมู่บ้าน นะครับประมาณสามร้อยคนเนี่ยไม่ใช่เงินที่มากเกินเลยความเป็นจริงไปเลยนะครับดูท้ายๆจริงๆน่าจะเป็นเงินที่น้อยเกินไปด้วย นะครับสารตะกั่วต้องบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ทำลายแค่แค่คน มันทำลายถึง การสืบพันธุ์การที่จะมีลูกมีหลานต่อไปอีก หมายความว่าคนเหล่านี้ต่อไปอาจจะหมด พันธุ์แค่นี้ เขาอาจจะไม่มีลูกมีหลานต่อไปอันนี้ติดตีเงินเท่าไหร่เหมือนกับเราสูญเสียของอาณาจักรโรมันที่ยิ่งใหญ่ไปเพราะพิษสารตะกั่ว นะครับเพราะนี้มัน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 ถ้าออกมองเป็นจริงนะมัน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 ยิ่งใหญ่มาก และค่าเสียหายเหล่านี้ต้องเรียนครับว่า นี้เฉพาะคนหมู่หมู่บ้านเดียวแต่จริงมันค่าเสียหายกับ ลำน้ำ กับแม่น้ำแม่กลอง น้ำที่ออกจากเขื่อนศรีนครินทร์มา ก็มีตะกั่วปนปนเปื้อนเกินค่ามาตรมาตรมาตรฐานตลอด ยี่สิบ ปีผ่านมา สามสิบ ปีมานะประมาณ สี่ห้า เท่า ส่งผลมหาศาลต่อสังคมไทย เราจะเรียกร้องค่าเสียหายนี้จากใคร จริงๆแล้วนะครับกรมทรัพยากรนะครับ หรือว่ากระทรวงทรัพย์ที่ดูแลป่าไม้นะครับ นะครับถ้าคุณปลอดประสบเคยให้สัมภาษณ์สมัยก่อนได้ว่า ถ้าเข้าไปฟื้นฟูลำลำห้วยก็อาจทำให้เกิดความเสียหาย เขาจะไม่ให้เข้าไป ดำเนินการ ครับก็เป็นแนวคิดว่าเอ๊ะ คนเข้าไปฟื้นฟื้นฟื้นฟูเนี่ยอาจทำให้ป่าเสียหาย แล้วการปล่อยสารพิษ ลงสู่ลำห้วยจนลำห้วยใช้ไม่ได้
อืม
นะครับมีป้ายติดเตือนว่าห้ามใช้มีตะกอนอยู่ต้องใช้ว่าหลายหมื่นหลายหลายแสนตัน ป่าเสียหายไหม
อืม
เสียหายจนฟื้นฟูไม่ไม่ได้ขนาดนี้เสียหายขนาดไหน ทำไมกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดแวดล้อม ไม่ฟ้องร้องดำเนินการกับคนที่ทำให้ป่าเสียหายโดยการปล่อยสารพิษลงสู่ลำห้วยขนาดนี้หนักหนาขนาดนี้ทำไมประเทศไทยหรือหน่วยงานไหนนะครับที่ดูแลนี้ไม่เรียกร้องค่าเสียหายเหล่านี้กับผู้ที่ก่อก่อให้เกิดความเสียหายซึ่งมันชัดเจนว่าใครเป็นคนปล่อยมา ซึ่งแน่นอนค่าเสียหายตัวนี้แต่ผมมองว่าจะไม่ใช่หมื่นล้านครับ
อืม
มันจะกลายเป็นแสนแสนล้านแล้ว ทำที่ป่าน้ำในลำห้วยที่ใช้ไม่ได้ป่าบริเวณนั้นเสียเสียหมด มันคล้ายกับว่าคนถูกคนอื่นเขาตีหัวแบะมาเลือดไหลเกอะกรัง มาหาแพทย์แพทย์จะฉีดยา
อืม
ก็บอกว่าฉีดฉีดยาไม่ไม่ไม่ได้นะเดี๋ยวจะผิดฐานทำร้ายร่างกายเขาแต่คนที่ทำร้ายร่างกายจริงจนเลือดแบะเนี่ยไม่ยอมไปทำอะไรเขาเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่รัฐจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขในส่วนของหน่วยงานทางด้านการรักษาทรัพยากรและธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม ครับ อ่าประเด็นสุดท้ายหมายถึงว่า อยากให้พี่เอ่อเสนอแนะในเชิงบทเรียนนะครับ ชุมชนอื่นๆซึ่งตอนนี้ก็กำลัง เผชิญกับ ปัญหาที่ได้ผลกระทบจากเหมืองแร่โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะครับเอ่อให้ความคิดเห็นหรือให้คำแนะนำชุมชนเหล่านั้นนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยก็คือให้คำแนะนำเกี่ยวกับบทบาทของรัฐจากนี้ไปหน้าเนี่ยรัฐเนี่ยกำลังจะเปิดให้สัมปทานเยอะมากโดยกรมทรัพยากร พื้นฐานและเหมืองแร่กำลัง กำลังเปิดทั้งแก้กฎหมายด้วยอะไรด้วยนะครับ พี่มีความคิดเห็นเชิงเสนอแนะทางนโยบายยังไงนะครับสองประเด็นเรื่อง
เอา
เรื่องชุมชน
เอาเอาที่เรื่องในเรื่องของของชุมชนนะครับผมมองว่าชุมชน
ครับ ครับ
หลายชุมชนเนี่ยต้องมาเรียนรู้จากชุมชนคริสคริสตี้ที่ชาวบ้านมีความสามัคคีกัน
อืม
ทั้งหมู่บ้านเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เอาเหมือง
อืม
นะครับซึ่งอันนี้อันนี้มันเป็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 นจุดหนึ่งของชาวบ้านนะว่า
ครับ
ชาวบ้านรับผลกระทบเหมือนกันหมด
อืม
นะครับแล้วก็เป็นเสียงเดียวกันหมดไปถามใครก็พูดออกมาทางเดียวกัน
อืม
ยิ่งเกิดเรื่องขึ้นมาชาวบ้านก็ยิ่งยิ่งสามสามัคคีกัน อันนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ชุมชนต้องหาชุมชนให้เกิดอย่างนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยหลายชุมชนเนี่ยจะมีการถูกยุยุแย่ด้วยของเงินก็ดีเนื่องจากอำนาจก็ดีให้ชาวบ้านแตกความสามัคคี
ใช่ ครับ
นะครับงั้นชาวบ้านต้องดูครับว่าทำไงที่เขาที่เขาจะ ต่อสู้หรือพูดถึงสิทธิ์ของเขาเนี่ยโดยชาวบ้านยังรักรักใคร่กันสามัคคีกันแล้วเกิดผลประโยชน์จริงๆกับชุมชุมชนอันนี้อันนี้บทเรียนของดีของของชาวบ้านคริสตี้ครับประเด็นที่สองประเด็นในเรื่องของการสื่อสารกับสังคม
อืม
ทำแค่ที่เราเราให้สื่อสารสังคมให้เห็นเหมือนกับกรณีคิตตี้
ครับอืม
ให้สังคมเห็นว่าเนี่ยชาวบ้านเขาไม่มีผลประโยชน์เลย
อืมอืม
เขาอยู่เขาเนี่ยแล้วเบื่อมันเข้ามาทำให้ทำให้ชาวบ้านย่ำแย่ไงเจ็บป่วยยังไง
อืม
นะครับการเจ็บป่วยชาวบ้านต้องออกมาให้สังคมเห็นได้ชัดๆว่ามันมันป่วยป่วยจริงนะ
อืม อืม
นะมีเสียงออกเนี่ยเสียงนี้ต้องต้องดังพอสื่อต้องเข้าไปช่วย
อืม
และคนต้องพยายาม พยายามมีการสื่อสารระหว่างตัวปัญหากับสื่อกับสังคมไทยให้รับรับรู้ร่วมกันว่ามันเกิดเรื่องเรื่องเหล่านี้ขึ้นนะครับ แล้วก็อันหนึ่งคือคงจะต้องอาศัยกำลังของคนในชุมชนที่จะยืนยืนหยัดและคนที่เข้าไปไปช่วยที่จะทำทำงานยังไงให้ยกยกระดับเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องของชาวบ้านคนสองคน มันเป็นเรื่องของของปัญหาของคนทั้งประเทศมันเป็นเรื่องของของของนโยบายรัฐ ที่จะต้องที่ปล่อยให้เกิดเรื่องเหล่านี้อีกไม่ได้แล้วนะครับ ในส่วนหน่วยงานรัฐนะครับคิดว่ารัฐรัฐจะต้องกลับไปมองใหม่นะครับในเรื่องของที่จะส่งเสริมเรื่องของอุตสาหกรรมเหมืองแร่เหล่านี้นะครับที่จะมองในแง่เอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ เพราะว่าที่ที่ผ่านมาเราพบจำนวนมากเช่นบางเหมืองแร่สัญญาเนี่ยเขียนสัญญากับกับรัฐเลยว่าจะให้ผลประโยชน์กับรัฐ ให้รัฐเป็นหุ้นบ้างให้มีงี้บ้าง ซึ่งโดยลักษณะนี้รัฐไม่ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว เพราะว่าการทำเหมืองแร่เป็นธุรกิจเอกชน ส่วนใหญ่ครับเป็นธุรกิจเอกชน ซึ่งรัฐจะต้องดูแลผลประโยชน์ของประเทศชาติ และหลังนี้ถ้าเราเราเก็บไว้ไม่ให้คือเข้ามาใช้โดยโดยสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ให้เข้ามาใช้โดยเกิดผลเสียต่อคนของของเราต่อทรัพยากรของเราจะจะทำยังไง เอาไว้ก็ไม่ไม่เสียหาย และทำยังไงที่จะเราจะพัฒนาให้ชุมชนของเราเนี่ยได้เอาประโยชน์ตรงนี้มาใช้เองนะครับทรัพยากรแร่เป็นทรัพยากรของของชาติ ที่คนในประเทศไทยควรจะได้ได้ใช้ ไม่ใช่ให้คนต่างประเทศเขาเอามาใช้ ในราคาถูกๆใช้ฟรีนะครับไม่ควรจะขายชาติโดยวิธีการเหล่าเหล่านี้ทำไงให้ให้ชุมชนเราเนี่ยเริ่มถ้าเกิดแร่บางอย่างที่เป็นเป็นประโยชน์นะครับ เริ่มทำของเขาเอง ชุมชนก็ทำทำได้เอง มหาวิทยาลัยเข้ามาส่งเสริมได้ไหมในแง่ขององค์ความความความรู้รัฐให้เงินทู่กู้ได้ไหมให้ชนค่อยทำเองแล้วก็ดูเรื่องสิ่งแวดล้อมกันเองทำจากเล็กๆก่อนไม่จำเป็นต้องต้องต้องทำใหญ่ถ้าเล็กๆเราทำแล้วสนับสนุนให้ชุมชนชุมชนเขาทำของเขาเอง แล้วค่อยเขาดูแลของเขาเองนะครับมันต้องมีวิธีการทำทำแร่ในแง่เล็กๆมากขึ้นและในแง่ของชุมชนมากขึ้นนะครับไม่ใช่เอาผักภายนอกเข้ามาแล้วกอบกอบโกยไปนะครับเพราะอันนี้เป็นนโยบายรัฐที่ต้องและกรมอุตสาหกรรมเหมืองแร่นะครับต้องมีหน้าที่ในการควบคุมและดูแลการทำแร่ให้เป็นประโยชน์สูงสุด และไม่มีผลกระทบต่อชุมชน ไม่มีผลกระทบต่อต่อสิ่งแวดล้อม แต่กรมทำเหมืองแร่ต้องเป็นตัวแทนปากเสียงของประชาชนของรัฐ ไม่ใช่เป็นตัวแทนปากเสียงของผู้ประกอบการ นะครับแล้วเป็นผู้ประกอบการส่วนใหญ่ผู้ประกอบการ จากต่างประเทศด้วยอีก นะครับ
อืม
ในการการหน่วยงานอื่นๆที่ที่เกี่ยวข้องเขาต้องเข้ามาดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ดูแลในเรื่องของอ่า อ่า สุขภาพเรื่องของชุมชนอย่างจริงจัง นะครับเราเพราะว่าเราพบว่าปัจจุบันนี้หลายหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะทาง จังหวัดก็ดีเนี่ยกลายเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการเหมืองแร่
อืม
คล้ายๆจะบอกว่าต้องมีต้องมีซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องผิด
อืม
นะครับที่จริงเราต้องเป็น เสียงเดียวกับชาวบ้าน
ครับ
กับชุมชนของเราว่าข้างนอกจะเข้ามาเนี่ย
อืม
จะช่วยกันดูยังไงไม่ให้ให้ไม่เกิดผลกระทบต่อชุมชนเรา
ครับ
และประเทศไทยได้รับผลประโยชน์จริงๆและถ้าเกิดชุมชนเราเราทำเองได้
อืม
เป็นประโยชน์ของชุมชนของเราเองให้ชุมชนเราทำไม่ให้ไม่ให้คนคนนอกทำ
อืม
นะอันนี้มันต้องปรับแนวคิดเรื่องเหล่านี้ครับ